ลงหุ่นยังไงเหรอครับ
WhiteBearZ。
สนับสนุนผมได้ด้วยการซื้อบัตรเติมเงินผ่าน เทพทู เอ็กซ์ WhiteBearZ ใช้งานง่าย ปลอดภัย ได้บัตรราคาประหยัด
ผมอ่านคำถามนี้ผมก็รู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากเลยนะ เราเล่น Mechanic มาตั้งนานเนี่ย แต่เรายังไม่เคยทำคลิปเลยว่า วิธีการลงหุ่นมันลงยังไง นอกเหนือจากการตายเนี่ย ก็วิธีการลงท่าปกตินะครับ ก็คือการกด off ตรงรถเข็นนะ เนี่ยฮะ เปิด alternate Q ขึ้นมา หรือว่าหน้าอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยแหละ กดตรงถอดรถเข็นเนี่ยครับ กดไปครั้งหนึ่งมันจะถอดหุ่น แต่ถ้ากดซ้ำอีกทีนึงเนี่ย รถเข็นมันก็ถูกถอดนะ ก็ต้องไปเช่ากันใหม่ อ่า เราเอามาเล่นอย่างนี้ได้ด้วยนะ คือเราขับหุ่นใช่ไหม กดระเบิดหุ่น ปู๊ กดถอด เช่าใหม่ กดหมุนอีก ปู๊ <laughs> ตอนนั้นผมก็เอามาเล่นขำๆอย่างเงี้ย อ่า ประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ